นี่คือตัวอย่าง หนึ่งจุดสี่ ก็ เขียนคำเหนื่อยละขอ ขอแต่งโจทย์ข้อสี่ หนึ่งจุดสี่ โดยการวาดรูปแล้วกัน เรามาดูตอนเริ่มต้นก่อนนะครับตอนเริ่มต้นก็คือ A กับ B อยู่บนพื้นอยู่บนที่เดียวกันนะครับแล้วแน่นอนถ้าพูดถึงตอนเริ่มก็คือ t เท่ากับศูนย์ แล้วก็ t พามเท่ากับศูนย์ด้วย ทีนี้ A เนี่ย เห็นจรวดลำหนึ่งจรวดที่วาดเหมือนกับเป็นลูกศรขึ้นเนี่ยอยู่ที่ระยะสามร้อยห้าสิบเมตร แล้วมันกำลังจะออกเดินทางด้วยความเร็ว สิบจุดสี่ เมตรต่อวินาทีขึ้นไปบนแกน Z นี่คือขึ้นไปบนแกน Z นะครับอันนี้อันนี้คือทิศ x อันนี้อันนี้คือทิศ Z อ่านี่คือสถานการณ์ตอนเริ่มต้น ทีนี้ต่อมา ที่เวลา t เท่ากับ สามสิบสองจุดสี่ คำถามของโจทย์ก็คือ A จะเห็น จรวดลำนี้ อยู่ที่ไหน อ่า อยู่ที่ตำแหน่งอะไร เสร็จแล้วคำถามเหมือนกันแต่ว่าถามกับ B B จะเห็น จรวดลำเดียวกัน อยู่ที่ไหน นะครับ อ่ะสถานการณ์ก็เรียบง่ายแบบนี้ ทีนี้เรามาทำโดยใช้วิธีสองวิธี โอเคนะ วิธีแรกก็คืออะไร วาดรูปดูสถานการณ์แล้วก็วิเคราะห์เขียนการคำนวณตามหลักความเป็นจริง เราดูครับเอจรวด สีน้ำเงินลูกศรอ่าไอ้ดินสอสีน้ำเงินเนี่ย กับกล่อง B อ่ะผู้สังเกต B ใครเร็วกว่ากัน B เร็วกว่าใช่ไหมฉะนั้นเราที่เวลาต่อมาเนี่ย B มันต้องแซงไปแล้วอ่าสมมติผมวาด B ตรงนี้ B ก็คือเคลื่อนที่ขึ้นไปด้วยความเร็ว สิบสองจุดห้า เมตรต่อวินะครับ ทีนี้ เรามาหาระยะของ A ก่อน อันนี้วิธีที่หนึ่งนะครับ ตำแหน่งของ A อ่ะ A เขาก็จะมี ตำแหน่งของจรวดบนแกน x อ่ะก็คือสามร้อยห้าสิบนั่นแหละ แต่ว่า Z ก็คือ V ก็คือการกระจัดคือจรวดมันเคลื่อนที่ขึ้นไปตรงๆใช่ไหมฉะนั้น Z ตัวเนี้ย Z ของ A อ่ะก็จะเป็นการกระจัดซึ่งเท่ากับความเร็วของจรวดทีนี้เด็กๆดูนะ ผู้ชมดูนะความเร็วของจรวดผมจะไม่ห้อยศูนย์ โอเคนะ ก็ก็อาจจะเขียนว่าเป็น วี แซด นะครับ แล้วถามว่า วี ศูนย์ คือตัวไหน วี ศูนย์ คือตัวนี้นี่คือ วี ศูนย์ เป็นความเร็วของผู้สังเกตต้องแยกแยะนะครับความเร็วของผู้สังเกตคือ วี ศูนย์ สำหรับการสอนของผมส่วน V ของวัตถุบางทีก็เป็น V เฉยๆหรือไม่งั้นก็ห้อยเป็น วี เอ็กซ์ วี วาย วี แซด ตามเรื่องตามราวนะครับอ่ะนี่คือการกระจัดก็ใช้ V ของจรวดคูณเวลา ก็จะเท่ากับ V วี แซด คูณ T แทนเลขนะครับ วี แซด ก็คือ สิบจุดสี่ คูณกับเวลาก็คือ สามสิบสองจุดสี่ ก็กดเครื่องคิดเลข สิบจุดสี่ คูณ สามสิบสองจุดสี่ เท่ากับ สามสามหกจุดเก้าหก เมตรฉะนั้นเราสามารถตอบได้ว่าตำตำแหน่งของจรวดที่วัดโดยผู้สังเกต A ก็คือ สามห้าศูนย์ ไอ บวก สามสามหกจุดเก้าหก J อ่าไม่ใช่ต้องเป็น K เนาะแกน Z ในหน่วยเมตร แบบนี้ ทีนี้ทำอย่างเดียวกันกับ ผู้สังเกต B นะครับ ทำอย่างเดียวกันกับผู้สังเกต B เราเราเรามาลองดูครับ B เขาจะเห็นแกน x ของจรวดคือเท่าไหร่ แกน x ของจรวดก็คืออันนี้ใช่ไหม ก็เท่ากันใช่ไหมเพราะว่ามันมันขึ้นขนานกันน่ะฉะนั้นเราดูจากรูปแล้วก็จะสามารถตอบได้ว่าแกน x ก็คือสามห้าศูนย์ เมตรนั่นแหละ แล้วแกน z ล่ะ แกน z ของจรวดที่ B จะเห็นถ้าเราดูจากรูปนะครับคือ B อ่ะมันแซงขึ้นไปแล้วฉะนั้น B จะอยู่สูงกว่าแกน z ของจรวดก็คือค่านี้ แล้วค่านี้เราจะคำนวณยังไง ก็ ก็จะเห็นว่า ระยะเนี่ย ระยะเนี่ย คือการกระจัด S ของ B จริงไหม นะก็คือ B อ่ะตอนเริ่มมันอยู่บนพื้นแล้ว B ก็วิ่งขึ้นไป การกระจัดของ B อ่ะก็คือเป็นระยะนี้ ฉะนั้นถ้าเราดูจากรูป คิดตามหลักสามัญสำนึกเราจะสามารถตั้งสมการได้ว่า S เท่ากับ Z prime แล้วก็ บวกอ่ะ Z prime ก็คืออันนี้เนอะตีตีเส้นปะมา แล้วก็บวกด้วยการกระจัดของจรวดก็คือ วี แซด ที ก็คือ วี แซด ที แบบนี้ นะครับ และ S คืออะไร S คือการกระจัดของ B มันก็คือ วี ศูนย์ คูณ T นะครับ ก็เท่ากับ Z prime คือสิ่งที่จะหาแล้วก็บวกอันนี้ก็คือเลขเดิมนั่นแหละนะครับเลขเดิมนั่นแหละ ก็คือ สิบจุดสี่ มันเป็นการกระจัดของจรวดก็คือ สิบจุดสี่ คูณ สามสิบสองจุดสี่ ก็คือเลข สาม สาม หกจุดเก้าหก ดังนั้นเรามาแทนค่าคำนวณเลขนี้เลขนี้การแทนค่าก็คือจะเป็น วี ศูนย์ ก็คือการกระจัดความเร็วของผู้สังเกต สิบสองจุดห้า คูณ t t ก็ใช้เวลาเดิมนะครับ การแปลงกาลิเลียนเนี่ยเวลาของทุกสิ่งอย่างมันจะเท่ากันฉะนั้นกดเครื่องคิดเลขอันนี้ ก็คือ สิบสองจุดห้า คูณ สามสิบสองจุดสี่ เลขนี้จะได้ สี่ศูนย์ห้า นะครับดังนั้นเราก็ Z prime อ่ะก็คือย้ายย้ายมาลบย้ายมาลบ ก็คือ สี่ร้อยห้า ลบออกด้วย สามสามหกจุดเก้าหก ก็จะได้เป็นอย่างนี้ แต่ทีนี้ คำนวณเลขเนี่ยมันยังไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องคอมเมนต์นิดนึงคือมันอยู่ข้างล่างใช่ไหม B เห็นจรวดอยู่ต่ำกว่าเพราะอะไรเพราะว่า B แซงขึ้นไปแล้วก็เขียนนิดนึงว่าอยู่ข้างล่าง ฉะนั้นคำตอบที่จะตอบโดย ตำแหน่งของจรวดที่เห็นโดย B นะครับก็คือจะเป็น R prime ก็คือจะเป็น สามห้าศูนย์ I นะครับ I prime ทำไมก็ก็ B มันอยู่ด้านหน้าเหมือนกันอยู่ด้านหน้าสาม สาม ห้า ศูนย์เหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยอยู่ข้างล่าง ข้างล่างก็คือเวลามาเขียนเป็นเวกเตอร์ก็จะใส่ค่าลบนะครับ อ่ะ K K prime ในหน่วยเมตร นี่คือคำตอบของ B ในการทำวิธีที่หนึ่งนะครับทำวิธีที่หนึ่ง ต่อไปเรามาลองทำวิธีที่สองก็คือวิธีใช้สูตรดูนะครับ จริงๆวิธีที่หนึ่งผมต้องเขียนตรงนี้เนอะ เอ่อไอไอที่เราทำคำนวณของ A อ่ะคือไม่เกี่ยวมันเป็นการคำนวณกลศาสตร์ธรรมดา อ่าการคำนวณ การเคลื่อนที่ พอเราคำนวณการเคลื่อนที่เสร็จได้อันนี้ แล้วเราเอาอันเนี้ยมาคำนวณหา R prime เนี่ยเราใช้วิธีที่หนึ่ง ต่อไป เราจะใช้สูตร สูตรดูนะครับว่าได้คำตอบตรงกันไหม ถึงแม้ว่าเราจะใช้สูตรไอ้ขั้นตอนเนี่ยมันเป็นการคำนวณกลศาสตร์มันเป็นการคำนวณการเคลื่อนที่ของจรวดมันก็ต้องเป็นแบบเนี้ยเหมือนเดิม วิธีที่สองเนี่ยก็คือการที่จะการที่ บอกว่าเอ้ยถ้า A วัดตำแหน่งของจรวดได้เท่าเนี้ยแล้ว B วัดตำแหน่งของจรวดได้เท่าไหร่เนี่ย เราจะใช้วิธีสอง วิธีสองก็คือ เราสมมติบาทครับฉันเป็นใคร ถ้าดูจาก step เนี่ยก็คือเรารู้ข้อมูลของ A ฉันก็ควรจะเป็น A เสร็จแล้วเรากำลังหาว่า B เห็นจรวดลำเนี่ยอยู่ที่ไหนก็คือเราจะหาข้อมูลของ B ก็คือให้เขาเป็น B แล้วดูจากรูปอันนี้ก็ง่ายฉันเห็นเขาวิ่งขึ้นใช่ไหมก็คือวิ่งทางบวก ฉันเห็นเขาวิ่งทางบวกแต่คราวนี้แปลกนิดนึงบวก z อ่า สูตร original มันเป็นการ แปลงตามแกน x มันเป็นการแปลงตามแกน x แต่นี่เป็นการแปลงตามแกน z แปลว่าเราต้องปรับปรุงสูตรนะครับวิธีปรับปรุงสูตรก็คือเราย้ายไอ้ตัวเนี้ย ย้ายไปตรงที่เราจะแปลง อันนี้แปลงตามแกน x ไอ้พจน์เนี่ยก็จะอยู่ที่ x แต่ถ้าเราแปลงตามแกน z มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้แทนครับก็คือ x prime เท่ากับ x แล้วก็ z prime เท่ากับ z ลบ v ศูนย์ t แบบนี้แทนนะครับแล้ววิ่งทางบวกก็คือตามนี้เลย ตามนี้เลยแต่ถ้าวิ่งทางลบสมมุตินะสมมุติว่าถ้าถ้ามันจากการวิเคราะห์สมมุติว่าเป็นวิ่งทางลบเราก็เปลี่ยนจากอันเนี้ยเป็นเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกแทน โอเคนะครับขอเปลี่ยนกับโจทย์ข้อนี้มันวิ่งตามบวก z ก็อันเนี้ยก็ติดลบ อ่ะก็จะอย่างนี้ส่วน y ก็ก็ก็ไม่ได้ใช้ก็อยู่อย่างนี้นะครับ ทีนี้การแทนค่า การแทนค่าก็คือ x prime เท่ากับ x แล้ว x มันคือสามร้อยห้าสิ ก็จบไม่ต้องคำนวณแต่ว่า z เนี่ย ก็คือ z พามเท่ากับ z z ของของ A อ่ะก็คือ สาม สาม หกจุดเก้าหก ลบ v ศูนย์คือ สิบสอง จุดห้า แล้วก็ t คือ สามสิบสองจุดสี่ ก็กดเครื่องคิดเลขนะครับ ก็จะได้คำตอบออกมาว่าเป็นลบ หกสิบแปดจุดศูนย์สี่ เมตร ก็จะตรงกับเมื่อกี้นี่เลยก็คือ B จะเห็นจรวดอยู่ข้างล่างก็คืออยู่ลบ Z อยู่ข้างล่างนะครับดังนั้นไม่ว่าจะทำวิธีที่หนึ่งหรือวิธีที่สองเราก็ได้คำตอบเหมือนกันก็คือ B จะเห็นตำแหน่งของจรวดนะ อ่า B จะเห็นตำแหน่งของจรวดเป็น R prime เท่ากับ สามห้าศูนย์ I prime ลบ หกสิบแปดจุดศูนย์สี่ K prime เมตร อันนี้คือเราแปลงเวกเตอร์ตำแหน่ง จาก A ไปเป็น B ทีนี้โจทย์มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมผมขอถามเพิ่มนะครับถามเพิ่มว่าเอ้ย B เห็นจรวดลำเนี้ยอยู่ที่ไหนและและและคำถามสุดท้าย B เห็น จรวด มี ความเร็ว เท่าไหร่ เออ B เห็นจรวดมีความเร็วเท่าไหร่ อันนี้เป็นการแปลงกาลิเลียนตำแหน่งเสร็จแล้วนะครับขอลบนะครับต่อไปเราจะเป็นการแปลงกาลิเลียนความเร็ว สถานการณ์ของโจทย์เนี่ยก็คือผู้สังเกต A อ่ะเห็นจรวด มีความเร็ว วี แซด เนอะเท่ากับ สิบจุดสี่ ตามที่โจทย์บอก คำถามคือ B จะเห็นเท่าไหร่วิธีทำทำได้สองวิธี วิธีที่หนึ่งก็คือดูสถานการณ์โจทย์แล้วก็คำนวณตามตามที่สถานการณ์มันไปเป็นเป็นไปนะครับ เราลองนึกภาพ ดูดูรูปนี้ก็ได้ เราอยู่บนพาหนะลำหนึ่งที่วิ่งเร็วกว่าพาหนะอีกลำหนึ่งแล้วเรามองมา มองมา แล้วแล้วเนี่ยมันแซงขึ้นไปแล้วใช่ไหมมันแซงขึ้นไปแล้วด้วยแปลว่า B ควรจะต้องเห็นไอไอไออันเนี้ยวิ่งลงข้างล่างจริงไหมครับฉะนั้นการคำนวณเนี่ยเราก็คำนวณยังไงก็ได้ให้มัน make sense แล้วก็ตั้งสมการตั้งไงดีมันมีมันมีสองตัวเลขที่เป็น v ตั้งไงดีคำตอบมัน คำตอบมันต้องได้ผลเป็นวิ่งลงข้างล่างก็ตั้ง สิบจุดสี่ ก็คือเอาเอาความเร็วของ A มาเป็นตัวตั้ง แล้วก็บวกดีไหมบวก สิบสองจุดห้า ได้เท่าไหร่ อันนี้ได้เก้า อันนี้ได้สอง อันนี้ได้สอง แล้วลองคิดเลขเนี้ย make sense ไหม คือเราอยู่บนพาหนะที่เร็วกว่าไอ้สีน้ำเงินนี้แต่เราดันเห็นไอ้สีน้ำเงินเนี่ยวิ่งขึ้นหัวไปด้วยความเร็วยี่สิบสอง คือ คือความเร็วของของคนบนพื้นอ่ะสิบแต่คนบนเนี่ยเห็นความเร็วยี่สิบสอง make sense ไหม เหมือนเราเหมือนเราจะแซงมอเตอร์ไซค์เหมือนเราขับรถยนต์แล้วเรากำลังจะแซงมอเตอร์ไซค์แต่เราเห็นมอเตอร์ไซค์วิ่งเร็วกว่ากว่าความเร็วของคนบนพื้น ไม่ make sense นะครับเราก็ลองเปลี่ยนการคำนวณดู เปลี่ยนการคำนวณเป็นเอ่อเป็นเครื่องหมายลบดู ลบ อ่าได้เท่าไหร่ ได้ หนึ่งจุดเก้า ไหมเนาะแต่กดเครื่องคิดเลขแล้วกัน อ่าได้ ลบ สองจุดหนึ่ง เมตรต่อวิ make sense ไหมลองวิเคราะห์ เราเราอยู่บนบนพาหนะที่วิ่งเร็วดังนั้นเราแซงมันไปละเราเห็นมันเคลื่อนที่ลงด้วยความเร็ว สองจุดหนึ่ง ก็ make sense ใช้ได้นะครับฉะนั้นคำตอบก็คือตอบว่า วี แซด prime น่าจะตอบตัวนี้แหละ หรือก็คือเขียนว่า v prime เท่ากับลบ สองจุดหนึ่ง เค เมตรต่อวิ อย่างนี้นี่คือวิธีที่หนึ่งนะครับก็อาจจะ คิดยากนิดนึงต้องต้องเราต้องถนัดเรื่องความเร็วสัมพัทธ์นะครับต่อไปเรามาดูวิธีใช้สูตรดีกว่าวิธีสอง นะครับ ทีนี้โจทย์ข้อนี้ ก็เหมือนเดิมเนาะก็ฉัน เป็น A เขาเป็น B แล้วก็ฉัน เห็นเขา วิ่ง ทาง ลบไม่ใช่บวกบวก Z ก็คือฉันเป็น A ฉันเห็น B วิ่งทางบวก Z แปลว่าสูตรเนี่ยเราต้องต้องย้ายไอ้ตัวเนี่ยมาโปะโปะลงที่ Z เราก็จะได้สูตรว่าเป็น วี แซด prime เท่ากับ วี แซด บวกไม่ใช่ ลบ v ศูนย์นะครับ ตามนี้เลย สมมุตินะสมมุติถ้ามีโจทย์ข้อหนึ่งวิเคราะห์ได้ว่าฉันเห็นเขาวิ่งทางลบ z สูตรจะเป็นยังไงสูตรก็ต้องเป็น v prime vz prime เท่ากับ vz บวก v ศูนย์ แบบนี้ หรือสมมุตินะอันนี้สมมุติไปไกลเลย สมมุติฉัน เป็น B เขาเป็น A แล้วฉัน เห็น เขา วิ่ง ทาง ลบ Z อย่างนี้สูตรจะถูกปรับปรุงเป็นยังไง เราก็ต้องเขียนสูตรอย่างนี้ใช่ไหม v z prime v z แล้วอันนี้ฉันเห็นเขาวิ่งทางลบก็เปลี่ยนเป็นบวก แล้วอันนี้ ฉันฉันเป็น B ตัวแปรของ B คือตัวแปรพามเขาเป็น A ตัวแปรของ A คือไม่มีพามสูตรก็เลยกลายเป็นอย่างนี้ โอเคนะครับนี่คือ spoil ไว้เผื่ออนาคตเจอแปลกๆแต่ยังไงก็ตามกลับกลับมาที่โจทย์ข้อนี้ก่อน โจทย์ข้อนี้ก็คือฉันเป็น A เขาเป็น B ฉันเห็นเขาวิ่งทางบวก Z ก็อย่างนี้ได้เลย ก็จะเป็น วี แซด คือ V ของจรวดที่ A เห็น ลบด้วยความเร็วสัมพัทธ์ก็คือ สิบสองจุดห้า ก็คำตอบได้เท่าเดิมนะครับ ดังนั้นก็ตอบตอบเหมือนเดิมมาแหละ โอเคครับนี่ก็คือตัวอย่างข้อ หนึ่งจุดสี่ ที่ทำทั้งแปลงตำแหน่งแปลงความเร็วแล้วก็ ใช้วิธีสองวิธีนะครับ